เนี่ยครับหาช่องเจาะจนได้กี้ไต่แขกเจาะงนไม่ถึงครับผมมาเจาะบนนี่ถึง
ครับ
เจาะทีเดียวถึงเห็นตัวเลยครับ
โอ้ยเจาะทางโน้นมันติดมาโอ้ปูดำอย่างใหญ่
เนี่ย มีคู่ครับสองตัว
โอ้สองตัวเลยเนี่ย
ครับเนี่ย โอ้ย อุ้ย
เออ รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่าแต่เสียวมือจริงๆครับ เนี่ยปูเนี่ยเกือบครึ่งกิโลแล้วเนี่ยประมาณ4 ขีดกว่าแล้วเนี่ย หรือครึ่ง กล้ามแดงล่าเลยครับ ครึ่งเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหกล้ามแดงจัดครับ
เดี๋ยวจะลงไอ้ตัวให้ดูเลยครับ
ครับวางนี่ครับมีตัวครับเดี๋ยวผมเหยียบไว้
วางนี่ครับ
มีคู่ครับรูนี้
เดี๋ยวดูกัน
ก็ไม่รู้มีสองตัวครับ
อันนี้ ครับผม
ทีแรกจะยอมอยู่แล้วหาช่องเจาะไม่ได้มันอยู่ใต้ปูน
ตัวไม่ได้หาย
อยู่ อยู่คนรูครับ
นี่ล้วงไม่ถึงครับอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
โอ้ยดักไปดักมาอยู่เนี่ยปูตัวนี้
<laughs> เดี๋ยวกลับ
ออกขาเลยออกขา
มาปักเนี่ยลงแล้วโอ้ตัวโตนี่
โอ้ย
<laughs> นี่ครับมันอยู่ใต้ปูนแบบนี้ครับ
โอ้ ดักกันไปดักกันมาครับสองตัวขูดเดี๋ยวไปดูตัวนู้นอีกตัวครับ
โอ้ยโตนี่เรานึกว่าไม่โต
4 ขีดนะครับ
เออเนี่ย
ไปดูตัวนี้ครับมา
นี่ขู่มันครับนี่
โอ้ย
เนี่ยครับมันอยู่แบบนี้ คนเดียวอดนะครับนี่ หาทางเจาะจนได้ครับนี่
พรานฝิ่นโกงแต่หมิงขู่ครับ
<laughs> เออ ขู่จริงครับนี่
นี่ครับ อยู่กันขู่เลยครับ
โห ล้นกับพรานฝิ่นนะชิดๆแบบนี้นะโอ้นี่
โอเคครับยังไงฝากกดติดตามฝากกดแชร์เดี๋ยวไปกันต่อครับ
ครับผม